สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอจะมาบอกนะคะว่าทำไมวิทโฮมถึงขายดี วันนี้มาฟังพี่เอสักนิดนะคะเอ่อสิ่งแรกเลยนะคะพี่เอก็ concern ลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร ต้องการบ้านแบบไหนนะคะ บ้านของเราตอบโจทย์ลูกค้าไหมเราจะถามลูกค้าก่อนเลยว่าเอ่อลูกค้าค่ะเคยอยู่ที่ไหน แล้วทำไมถึงอยากขยายบ้าน หรือว่าลูกค้ากำลังจะแต่งงานต้องการขยายครอบครัว หรือว่าตรงเนี้ยใกล้ที่ทำงานมากกว่าที่เดิมค่ะ และของเรานะคะ เราสามารถบอกลูกค้าได้เลยว่าที่นี่มีความปลอดภัยสูง Security ดี เรามีรปภดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำค่ะที่เป็นส่วนกลาง ทุกคนสามารถเล่นได้ มีฟิตเนสค่ะ เครื่องออกกำลังกาย ของเราก็มีสวนสาธารณะนะคะ ลูกค้าสามารถเดินออกกำลังกายตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้ค่ะ โครงการวิทโฮมนะคะ ติดถนนใหญ่ค่ะ สะดวกสบายกับการเดินทางนะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการความปลอดภัยนะคะ มีทั้งรปภค่ะ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ และระบบคีย์การ์ด พร้อมด้วยกล้องวงจรปิดรอบโครงการค่ะ ฟังก์ชันบ้าน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ หนึ่ง ห้องโถง จอดรถได้ สอง คันค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ